สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรีพรทัพไทย อายุ หกสิบ ปี แปด เดือน อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ด หมู่ สอง บ้านกระดนค้อ ตำบลช่างปี่ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษาจบระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ สาขาบรรณารักษศาสตร์
มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไป
ประวัติการทำงาน เริ่มทำงานที่โรงเรียนวังขาวพัฒนาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงปัจจุบันปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นระยะเวลา สามสิบ ปี เก้า เดือนค่ะ
ขาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราว ที่สวย
ความภูมิใจในการทำงาน ดิฉัน มีความภูมิใจที่สามารถสอนลูกศิษย์ให้ได้รับราชการเป็นข้าราชการตำรวจ เป็นข้าราชการครู และก็เป็นทหารนะ
ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็
สำหรับโรงเรียนวังขาวพัฒนา ดิฉันมีความรักและผูกพันกับโรงเรียนมา เพราะว่าเป็นโรงเรียนที่ตัวเองสร้างมาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนมีความเจริญก้าวหน้าแต่ละขั้นแต่ละขั้นดี สำหรับเพื่อนครูนั้น ดิฉันมีความรู้สึกว่าน้องให้ความรักและเคารพ เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีทุกทุกคนนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการทุกท่านที่ให้ความเมตตา ให้ความอบอุ่น รักและเคารพขอบคุณค่ะ สำหรับสิ่งที่อยากฝากไว้คือฝากให้น้องๆช่วยดูนักเรียน ซึ่งนักเรียนบางคนเขามี ความเก่งไม่เท่ากัน ความขยันไม่เท่ากัน ก็ช่วยฝากน้องให้น้องๆให้ช่วยดูแลนักเรียนด้วย สำหรับนักเรียนครูฝากอยากให้นักเรียนตั้งใจเรียนเพื่อความเจริญก้าวหน้าของนักเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกลหรือวันไหนจะต้องร่างลาฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอแท้ให้ถึงหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ฉันก็มีแต่ความอุ่นใจ รักที่เราให้กันคือสิ่งดีงาม แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝันหรือจะเป็นอย่างไรก็ตามฉันจะทำวันนี้ให้ดีดังใจ
ลาจาก
ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ แท้ให้ถึงหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก